งคู่กับครูพี่ตั้มเลยไงครับ ครูพี่ตั้ม อะไรนี่จะนอนทำไมเนี่ยจะนอนทำไม
อะไร
จะนอนทำไม
เขาจะนั่งจะนอนก็เรื่องของเขาแหม่เขาขอแล้วแหม่ เอาคุย เลย
ผมจะคุยกับครูพี่ตั้ม
คุยไปสิ
แล้วคุณจะมานอนอะไรตรงนี้มันไม่ใช่ไง โอ๊ย
เอาพี่ เต็มที่เลยพี่เอาไหมผม
อะไรเนี่ย ไอ้
ปาย
ครับ
น้องปายครับ
ครับครูพี่ตั้ม
น้องปาย
โอ๊ย
ต้องขอบคุณน้องปายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณน้องปายมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ได้ให้เกียรติมาเล่น MV ให้กับพี่นะครับ
โอ้
จับมือผ่านนะจับ